ดอกไม้ป่าน่ารักตุมูติมีก็เริ่มออกแล้วนะคะ
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
ตอนนี้ต้นไม้หลังบ้านก็แตกยอดแตกใบแตกอะไรออกมากันเยอะแล้วนะคะ เริ่มจะเขียวชอุ่มละ ฝรั่งน้อยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้พัชชาเตรียมจะปลูกดอกไม้ค่ะทุกคน ซื้อดินกับ อ่า ดินกับอะไรนะ ดอกไม้มาไว้แล้ว แล้วก็อันนี้ว่านหางจระเข้จะเปลี่ยนดินนะ
Wow.
พอดีว่าเขาอยู่ในบ้านมาทั้งฤดูหนาวไง ก็เลยจะเปลี่ยนให้เขานะคะ
Okay.
ซื้อมาปลูกแค่นี้แหละ <laughs> ยัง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 ปลูกไม่หมดนะคะ จะปลูกแค่ไอ้ที่รางที่เอาไว้ตรงหน้าต่างรางดอกไม้น่ะ พัชชาพูดถูกหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะ ฝรั่งน้อยก็เป็นภูมิแพ้แพ้อากาศนะคะ
I pop my
ตาบวม
What do I need to one?
ใกล้จะได้เดินทางกลับเมืองไทยแล้วเนาะลูกเนาะ
What the heck?
เออเดี๋ยวมาม่าเปิดให้ เดี๋ยวไปแป๊บนึงค่ะ
More hell. Um, no,
ดินนี่ป๊าป๊าซื้อมาสองถุง รู้สึกว่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าโคนนะคะ ซื้อมาสองถุง
Hey, Theo.
โอ้ อ่ะเดี๋ยว
Oh my God, I got again.
แล้วลูกก็ตักดินใส่ตรงนี้นะ
God.
<laughs> สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีอีกรอบนึง เสียงเบาเนาะ เพราะชาไม่ได้เอาไมโครโฟนมา ตักใส่เลยลูก ฝรั่งน้อย
Ow!
เอ้า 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 เอ้า
Hey.
เอามาช่วยไหม
Hey.
เอามาขยับมาตรงนี้นะลูก
Okay.
เอาตักใส่
Okay.
นี่นะคะ ดอกไม้ ป๊าป๊าซื้อมาไว้ให้สองสามวันแล้วแหละ ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าพัชชาทำงานก็เลยไม่มีเวลาปลูกนะ ก็เลยมาปลูกวันนี้นะคะ ดอกอะไรจำ จำชื่อไม่ได้ จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ แต่ดอกอันนี้ปลูกทนดีค่ะทุกคน มามามาตักใส่ให้มา มาตักช่วย
Okay.
เอาถ้วยใหญ่ตักเลยนะลูกเนาะให้เสร็จไวๆ
Okay.
อากาศดี ยี่สิบองศานะคะ แต่ว่ามันก็ยังเย็นๆอยู่ เอาอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เว้นตะลิแต่เอาเอาใส่ครึ่งเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้ลงไงลูก พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว พอแล้ว Sen ska vi plantera nu เอาต้นไม้ลง เอาต้นดอกไม้ลง เอาละ เด็กแก
Can you räcker det bara?
เอาเด็กแกโอ๊ย อย่าไปดึงดอกมันสิลูก
Okay.
ไม่ใช่ <laughs> ฝรั่งน้อยจะปลูก จะเอาแต่ดอกมาปลูกนะ นี่อย่างนี้ลูกฮะเดี๋ยวเขาไม่เขาว่าสิตะค่ะเขาสิตะค่ะโอ้ย <laughs> เอาอย่างนี้สิครับ นี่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 ไม่ใช่เอา ไม่ใช่ดึงแต่ดอกมา นี่ <laughs> นี่แฮ่ที่ตา ที่ตาค่ะเอานี่ เอาใส่แบบนี้
Okay.
ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาดินใส่อีก เดี๋ยวมาม่าทำให้ เดี๋ยวมาม่าทำให้ หนูทำไม่เป็น อุ้ย ขอหน่อย อ่ะฮะ เอาใส่ตรงนี้วางตรงนี้ครับลูก ค่ะ เอาวางตรงนั้น โอเค ค่ะ
Hey.
อืม ฮ่าฮ่าลูกค่ะ มาทางนี้ จะช่วยหรือจะป่วน อากาศเริ่มดีแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้ อ้าวเก่งมาก เอามาใส่เลยครับลูก
Okay.
โอเค โอ้อ่าโอเค หนูอย่าไปจับตาตัวเองนะ เดี๋ยวมันจะ มันจะคันตานะลูกนะ
Um, okay,
ครับ
จี
ปลูกแค่รางที่จะวางไว้ตรง เอ่อ หน้าต่างบ้านเฉยๆ มัน มันพอดีไหมอ๊อด โอ้ย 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 ฝรั่งหน่อย ตัวป่วน ตัวป่วนของบ้าน เอาเหลืออีกต้นหนึ่งเดี๋ยวมามาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงขอบขอบมันนะลูก พอดีเลยเนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเอาดินใส่อีกหน่อยนะคะ บ้านนี้ไม่ได้ปลูกผักนะคะ เพราะว่าเราไม่มีบ้านผัก เพราะว่าปลูกไว้น้อง น้องกวางน้องกระต่ายก็มากินของเราหมดนะคะ พระชาก็เลยไม่ปลูก <laughs> ไว้รอมีสตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวซื้อบ้านผักนะคะ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้แหละข้างหลังบ้านนะคะปลูกเสร็จแล้ว <laughs> เขาก็จะเฉาๆหน่อยนะ เดี๋ยวเอาน้ำมารดค่ะทุกคน ว่านหางจระเข้ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนดินเดี๋ยวรอก่อน โอ้ย ได้ไหมเนาะ จะเอาน้ำมารดต้นดอกไม้ ไม่ให้แม่ถือมานะ จะเข็นมาเองค่ะทุกคน ฝรั่งน้อย ถึงไหมล่ะลูก มันหกหมดแล้วเนี่ย มามามาถือให้มา มามาเย็บปะ ค่อยๆรดลูก <laughs> ใส่เยอะ <laughs> อุ้ย โอเคอุ้ย ทำรุนแรงมากเลยลูก พอแล้ว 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 เดี๋ยวต้นดอกไม้ตาย ปลูกเสร็จแล้วก็เอาขึ้นวางไว้ที่รางเลยนะคะ เนี่ย ข้างหน้าต่างค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าเขาออกดอกมาก็จะสวยเองนะคะ เอาหินไปใส่อะไร สำหรับวันนี้พัชชาก็ขอตัวบ๊ายบายก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลูกแค่นี้ปลูกไม่เยอะค่ะ แล้วก็มีตัดกิ่งกุหลาบด้วย จริงๆกุหลาบมีหกต้น ตายไปสี่นะคะ เหลืออยู่สองยังไม่ได้ซื้อมาปลูกซ่อมนะคะ ปีนี้น่าจะไม่มีเวลา เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับเมืองไทย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ
Began to feel the fire. We rise like the as the chemicals they take us higher. The night's young, but it's just begun. She puts her hand in we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.